สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ หก กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็มีข้อมูลที่น่าสนใจ แล้วก็รายละเอียดนะครับจากทางด้านของกรมบัญชีกลางมาอัปเดตนะครับผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะนะครับว่ามีรายละเอียดน่าสนใจอย่างไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับซึ่งในส่วนของเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็จะมี สองสาม กลุ่มหลักๆเนาะที่ได้รับสิทธิ์นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับแล้วก็ช่วงท้ายนะครับผมก็จะมีในเรื่องของการออมเงินนะนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่น่าสนใจมาแลกเปลี่ยนแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเริ่มจากเรื่องแรกก่อนนะสำหรับในเรื่องของกรมบัญชีกลางอัปเดตแล้วก็แบ่งปันรายละเอียดนะสำหรับสิทธิผู้ที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับผมว่ามีรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับเราเริ่มจากกลุ่มปกติก่อนนะครับสำหรับกลุ่มปกติเนี่ยนะครับก็จะได้รับนะครับในส่วนของวงเงินซื้อสินค้านะครับสามร้อยบาทอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่นะครับได้รับทุกเดือนเนาะนะครับต้องบอกว่าในส่วนของกรมบัญชีกลางเนี่ยนะครับผมก็จะมีการแจกแจงเพิ่มเติมนะสำหรับกลุ่มที่ต้องบอกว่ายืนยันตัวตนเนาะอยู่ในช่วงของนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับถึง ยี่สิบหก มิถุนายนอันนี้นะครับผมก็จะมีการได้เริ่มใช้สิทธิ์สำหรับเดือนกรกฎาคมเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเขาจะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะครับผมนะสามเดือนคือเก้าร้อยบาทบวกกับนะครับเดือนกรกฎาคมด้วยสามร้อยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับรวมวงเงินนะครับที่จะรูดซื้อสินค้าของกลุ่มผู้ที่ยืนยันตัวตนครับช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับก็คือ หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเองอ่านะครับผมนี่คือเป็นลักษณะของกลุ่มที่ยืนยันตัวตนช่วงนี้นะครับ หลักการเช่นเดียวกันนะครับสำหรับกลุ่มที่ดำเนินการทบทวนสิทธิ์อันก็ได้รับสิทธิ์นะครับย้อนหลังเช่นเดียวกันอ่านี่ก็เป็นสิ่งที่นะครับน่าจะหลายท่านเนี่ยรับทราบข้อมูลเนาะนั่นคือกลุ่มที่สามนะครับถ้าเราดูสามกลุ่มที่ว่ามีกลุ่มไหนบ้าง กลุ่มปกตินะครับผมที่ต้องบอกว่าใช้ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับอันนี้ได้รับนะสามร้อยบาทต่อเดือนนะครับกลุ่มที่นะครับยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับในช่วงดังกล่าวนี้นะครับอันนี้ก็ได้รับย้อนหลังสามเดือนบวกกับเดือนกรกฎาคมนะครับเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มผู้ที่ทบทวนสิทธิ์นะครับแล้วก็ไปยืนยันตัวตนสำเร็จตามกรอบระยะเวลาที่แจ้งแบ่งปันไปนะครับก็จะได้รับ หนึ่งพันสองร้อย บาทในการรูดซื้อสินค้าเช่นเดียวกันวันนั้นมีสามกลุ่มนะนะครับลองตรวจสอบดูว่าเราอยู่กลุ่มไหนนะครับทีนี้นอกเหนือจากวงเงินรูดซื้อสินค้าเนี่ยนะครับผมก็จะมีได้รับส่วนลดนะแปดสิบ บาทต่อสามเดือนอ่านะดูในรอบนะครับสามเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนนะนะครับอันนี้ก็แปดสิบ บาทนะครับผมนะต่อสามเดือนนะวันนั้นก็รับส่วนลดตัวนี้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องของวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยนะฮะก็จะมีวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นการเหมาจ่ายนะครับเจ็ด ร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ประกอบไปด้วยนะครับรถบขส รถไฟ ขสมกรถไฟฟ้านะครับเช่นนะครับ เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส นะครับหรือว่า เอ อาร์ แอล ก็แล้วแต่อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่นะครับต้องรับทราบข้อมูลนะครับสำหรับสามส่วนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นวงเงินรูดซื้อสินค้านะครับส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม รวมไปถึงวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นวงเงินนะครับหรือว่าเป็นสิทธิ์ที่ไม่สามารถนะครับถอนเป็นเงินสดได้นะซึ่งอันนี้ก็หลายท่านรับทราบอยู่แล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือไม่สามารถทบไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะครับผมนะอันนี้ก็สิ่งที่เราควรรับทราบวันนั้นสองตัวใหญ่นะไม่จะเป็นวงเงินซื้อสินค้าก็ดีหรือว่าวงเงินค่าเดินทางนะครับแต่ว่าในส่วนของส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มเนี่ยแปดสิบบาทนี้คือเขาใช้ในรอบของสามเดือนมีกรอบระยะตรงนี้อยู่พอจบสามเดือนนะถ้าเราไม่ได้รับส่วนลดตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะไม่ได้ใช้นะครับหรือว่าไม่ทบไปแน่นอนนะอันนี้ก็เป็นในลักษณะนะครับสำหรับในส่วนของนะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมซึ่งผ่านมาแล้วหลายท่านอาจจะดำเนินการใช้แล้วนะครับต่อมาครับผมก็หลายท่านก็รับทราบดีนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของค่าไฟฟ้าแล้วก็ค่าน้ำประปา อันนี้เนี่ยนะครับทางด้านของรายละเอียดเนาะทางด้านของกรมบัญชีกลางเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอามาใส่ในนี้ละเกี่ยวกับรายการจ่ายตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะถูกไประบุไว้ที่บิลค่าไฟ หรือว่าบิลค่าน้ำเลยนะครับผมนะถ้าเราได้รับสิทธิ์มันก็จะระบุนะซึ่งหลายท่านก็อาจจะได้เห็นนะครับในเรื่องของข้อมูลหรือข้อความที่ระบุว่าเราเนี่ยนะครับได้รับสิทธิ์อย่างไรอันนี้ก็นะครับผมระบุไว้นะครับในส่วนของบิลนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกหนึ่งรายการนะครับผมก็คือวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้เป็นเงินเพิ่มนะครับเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์นะครับที่เป็นผู้พิการซึ่งจะต้องมีบัตรนะครับประจำตัวคนพิการแล้วก็ได้รับเงินนะครับเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาท ซึ่งนะครับผมก็จะมีการได้รับสิทธิ์นะตั้งแต่ต้นเดือนเนาะประมาณวันที่สิบนะครับนะสำหรับกลุ่มนี้นะครับตามที่บอกไปนะครับว่าจะต้องได้รับเบี้ยนะครับความพิการ แปดร้อย บาทนะซึ่งประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็มีตารางปฏิทินนะครับแจกแจงการจ่ายเงินเบี้ยความพิการก็คือวันที่สิบกรกฎาคมอ่านะครับผมอันนี้ก็เป็นลักษณะนะครับรายละเอียดที่เราควรทราบนะครับเมื่อเราได้ประมาณวันที่สิบแล้วนะครับวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนะครับก็คือรายการที่สองที่ปรากฏอยู่ในนะครับรายละเอียดนี้ก็จะได้รับเพิ่มเติมอีกสองร้อยบาทเนาะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติมนะครับหมายเหตุนิดนึงนะครับผมก็ต้องบอกว่าเขาจะมีการโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคาร ที่ผูกพร้อมเพย์นะครับด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็บัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ที่มีสิทธิ์หรือว่าผู้ที่รับมอบอำนาจที่ได้รับเงินเบี้ยความพิการแปดร้อยบาทนั่นเองอ่านะครับผมนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับจากทางด้านของกรมบัญชีกลางมาแจกแจงแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันก็น่าจะเห็นภาพนะสำหรับประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะครับเรื่องสุดท้ายนะครับอันนี้ก็เป็นการแจ้งเพิ่มเติมแล้วก็รายละเอียดที่น่าสนใจเกี่ยวกับใครหลายท่านที่ต้องการออมซึ่งก็อยู่ในส่วนของนะครับกองทุนการออมแห่งชาติหลายท่านก็อาจจะนะครับดำเนินการออมอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาเช็ครายละเอียดกันนะครับเขาบอกว่า ออมเริ่มต้นนะครับห้าสิบบาทต่อครั้งสูงสุด สามหมื่น บาทต่อปีนะครับเขาก็แบ่งเป็นช่วงอายุตามนี้เลยนะฮะตั้งแต่สิบห้าปีถึงสามสิบปีอันนี้นะครับรัฐจะทบนะครับเพิ่มให้เดือนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสมทบนะสูงสุดไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อปีอ่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ทางด้านของภาครัฐจะสมทบให้ ช่วงอายุมากกว่าสามสิบปีจนถึงห้าสิบปีอันนี้เนี่ยนะครับรัฐจะสมทบเพิ่มเติมให้เดือนละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสะสมเลยนะครับสูงสุดนะฮะก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับแล้วก็อายุมากกว่าห้าสิบปีจนถึงหกสิบปีอันนี้ต้องบอกว่านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินสะสมนะรัฐก็จะเพิ่มเติมหรือทบให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสามช่วงอายุที่มาอัปเดตกันนะครับเมื่อสมาชิกออม สามหมื่น บาทนะครับประมาณการนะครับสมเงินสมทบในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะก็ถือว่าไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับหมายเหตุนะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามพรบของกองทุนการออมแห่งชาตินะครับที่กำหนดนะยืดหยุ่นในการออมไม่ต้องออมเท่ากันทุกปีหรือว่าจะออมเงินรายเดือนก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยนะครับมีการวางแผนนะครับหรือว่ารูปแบบรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับผมก็น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็นำมาอัปเดตกันวันนี้สองเรื่องคร่าวๆประมาณนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ